โหด่านทั้งนั้นเลยด่านซ้ายมือด้านด่านซ้ายมือเลยด่านซ้ายมือ โอเค วันนี้เราจะมาสวัสดีกับ Dummy vs Noob กันนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวคลาส The Assault นั่นเองนะครับ ซึ่ง map นี้ไผ่บ่ฮู้จักก็เป็น map สู้กับเอไอ
ดูซิแต่ละคนเวลเท่าไหร่ สิบเก้าสิบเอ็ดสามห้าพี่สิบสี่สิบสามแล้วก็เวลหนึ่งหนึ่งคน
<laughs> ก็มันเอาไว้เป็นเป็น map สู้กับคนนะครับ มันเป็นเอาไว้สู้โคสู้กับ เอ ไอ นะ แต่ เอไอ
มามา
พวกนี้เป็นระดับเทพนะฮะ ซึ่งเป็นคลาสนี้นะ จะมาลองเล่นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ คลาสนี้เป็นคลาสที่ค่อยถนัดนะฮะ แต่ต่อไปจะเป็นคลาส medic มา หวังว่าจะรอดนะ ปรับกราฟิกสองก่อน โอ้ย แปลงรีบรีบซ่อมเมาส์ด่วนเลย เมาส์มันยิ่งพันกันเลย แต่อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันอะที่จุดเกิดมันไกล มันต้องเดินไปเดินมาเยอะ โคเกอร์ตรงเนี้ย แม่งแหลก แหลกจังวะ แหลกชะมัด โอ้ ความยากแบบไม่แน่นอนด้วย รู้แล้วทำไมถึงยาก เขาไม่ได้ปรับความยากเอาไว้ ใช่แล้วเปอร์เซ็นต์มันจะแรนดอมเรื่อย
โอ้เจ็บเจ็บ
ๆ รอดไหมเนี่ย
ไอหมอชุบ
หมอฮิวไม่ใช่ชุบ
หมอช่วยแน่
ซื้อชาแรงอ่ะเอ๊ะ
รู้สึกว่าหมอมันจะเล่น
หมอเวลอะไรวะ หมอเวลสิบเอ็ด
รู้ใช่ไหม
หมอแม่งมีอยู่คนเดียวด้วย อ้าว เสือแปดคนชิป
แต่เอ็น
เสือแปดคนนี่ชิปหายเลยเนี่ย เสือแปดคนคือทหารพวกนี้จะคูณ
ต้องกี่คนครับ
ทหารพวกนี้มันจะคูณสอง คือมันจะเยอะขึ้น
เออเกิดคูณอย่างต่ำนี่เท่าไหร่อ่ะ
มันแล้วแต่จำนวนคน เซิร์ฟคนยิ่งเยอะมันยิ่งคูณเยอะ อันนี้อ่ะ อันนี้คือคูณสองก็คือ max แล้ว แต่นี่มีคูณหนึ่งจุดแปดมีคนออกไปหนึ่งคนแต่ไม่รู้ใคร คนเลเวล
ในเซิร์ฟ
คนเลเวลหนึ่ง คลาสพี่มันอึดไง ทั้งอึด ทั้งยิงเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาเดกผสมที่สุดแล้ว แต่ว่ามันไม่ มันไม่เยอะเหมือนลูกซอง แม่งแหลกจังวะ
เอาทำไมหาพวกแล้วหาไม่เจอโอ้ย
คูเกอร์ตรงนั้นหนึ่ง
พี่ผมควรอัพกล่องกระสุนไหม
อะไรคือกล่องสุ่มกล่องคิวเขียวอ่ะนะ
ไม่ใช่กล่องกระสุนนะกล่องกระสุน
ไม่ไม่แต่พี่พี่ไม่เคยอัพเลย คือมันแทบไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอ่ะขั้นตอนพี่เล่นพี่ไม่ได้อัพ แล้วแต่ว่าเองอยากอัพไหม
ผมลองอัพ อัพดูแล้วมันดีขึ้นนะ
ต้องอ่านคำอธิบายมันด้วย ต้องเล่น safe อ่ะรู้สึกว่ามันเล่นแบบเก่าไม่ได้เปอร์เซ็นต์มันไม่แน่นอนอ่ะเขาปรับเขาไม่ได้ปรับความยากเอาไว้เปอร์เซ็นต์มันเลย random เรื่อยๆ แล้วไปกระจุกทำไมอยู่ตรงกันนั่นน่ะถ้าโดน เอ พี ยู ก็ตายกันหมดดงเลยนะ ถ้าโดน เอ พี ยู เมื่อไหร่ก็คือตายกันหมดดง เรียบร้อยมีคนโดนกับระเบิดแล้ว
ต้องไปอัพต้องไปช่วยมัน
เดี๋ยวค่อยช่วยหนีก่อนลูกซองมา ลูกซองมาแล้ว อุ้ย โอ้ holding back holding back อือ
มันระเบิดหมดเลย
sorry
จริงๆธนูมันสามารถชุบเพื่อนได้ใช่ไหม
sorry ชุบได้แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้อัปเกรดอะไรคือต้องต้องห่างสี่สิบเมตรต้องห่างสี่สิบเมตร คือต้องไกลหน่อย
เพื่อนช่วยแล้ว
ถ้าหากว่าอัพ medic ให้กลายเป็นเหมือนปืนลูกซองนะอันนั้นชุบเพื่อนได้ทุกระยะเลย ถ้าส่วนใหญ่พี่เล่นพี่เล่นเป็นไม่หน้าไม้ก็ ไม่ไม่ไม่หน้าไม้ก็พี่เล่นทั้งสองสายถ้าเป็นเล่น medic จริงๆอ่ะเพราะส่วนใหญ่พี่เล่นมาหน้าไม้ก็ได้พี่เล่นห่างระยะอยู่แล้ว เกือบตายเนาะทำไม
เจ็ดเค
เห็นศัตรูพวก เอ็ม สี่ พวกนั้นก็ใช้พลั่วเลยเพราะว่าเลือดพลั่วมันไม่เหมือนดาบไงถ้าเป็นดาบนี่คือมันจะฮิวเลือดน้อยฮิวเลือดแค่ยี่สิบห้าหน่วยแต่ถ้าเป็นพลั่วคือจะฮิวเลือดถึงสามสิบห้า คาดเองมีเลือดแค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคือต่ำสุดแล้ว กระสุนเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวจะช่วยเติมให้เนี่ย
กระสุนเหลือศูนย์แล้ว
โอเคกำลังเติม
เหลือยี่สิบสี่อ่ะ
กำลังเติม
โอ้โหหมามา
โอ้
แล้วก็บอส
หมานี่ก็หมานี่แค่เดินผ่านเฉยๆแต่อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่แน่นอนก็คือยิงเลยก็ได้ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่แน่นอนเนี่ยคือยิงเลย รอบนี้บอสจะลงบอดี้บอสระเบิดด้วยบอสยิงระเบิด sorry
เองซื้อพวกมา
cash
ไม่ได้โอบาซื้อมาแล้ว
เยี่ยม ทำให้
มันเขา
ทำให้ตัวเองอึดขึ้นถ้ากด skill แล้วทุกทั้งทีมจะอึดขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ไม่รู้ว่าอึดขึ้นเท่าไหร่อะกด skill อะเห็นตอนนั้นมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าคันเป็นของตัวเองคือมันจะแค่ แค่ยี่สิบ หมาระเบิดโคตรเร็วเลยอะคันเดินใกล้ๆมัน แล้วอันนี้เป็นความยากไม่แน่นอนไงมันแรนดอมเอามันเลยยาก
คือ ถึงเพื่อนเราจะแบบว่า ไม่ใช่ดิถึงเพื่อนเราจะอยู่ไกลแค่ไหนให้เกิดแล้วกด skill นี่ก็ถือว่าโดนใช่ไหมก็โดนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ โดนกันทุกคนเลย ปึ๊บ คือมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนดาบอย่างเดียวคือมันสามารถปีนมันสามารถปีนกำแพงมันสามารถปีนนั้นได้ สามารถปีนขั้นบันไดได้เลยอ่ะมันสามารถปีนบันไดได้แต่ดาบนี่ปีนไม่ได้ บอสอยู่ไหนวะ
มันมา
อยู่ตรงนู้น โอ้มีคนดาวไปช่วยก่อน
แล้วผมกด buff เลยไหม
อย่าพึ่งมันยังมาไม่ถึงระยะอย่าพึ่งกด รอให้โดนรัศมีก่อน กดเลยก็ได้ เหมือนคนจะตายแล้ว
มาเลยมาดิสิหรือเปล่าอ่ะ
กันกระสุนแต่ไม่รู้ว่าระเบิดก็ถือว่ากันไหม โอ้ ใช้ปืนใช้ใช้ปืนลูกซองเอา
บอลระเบิด
อาร์ พี จี พี่บอกแล้วไงว่ามันไม่มีผลกับพวกคนพวกนี้มันเข้าน้อยมากถ้าถ้าหากว่าเป็นเครื่องจักรอย่าง เอ พี ยู นั้นเข้าแน่นอน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ทำไมสั่งบางครั้งเสียงปืนก็หายวะงงวะ บอลยังไม่ตายด้วย
ระเบิดอย่างเร็วเลย
แต่แสดงยิงพี่ไม่โดนเลยอะ หมาเลนเจอร์ก็น่าจะตายหมดแล้วมั้ง โอ้ ชิป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงไปบู๊เอง
อืม ถ้าระเบิดติดถ้าระเบิดติดกับตัวเรานี่คือเราสามารถดึงออกได้นะ ถ้าระเบิดติดกับตัวเราเราดึงออกได้แล้วก็โยนใส่ damage ประมาณสองร้อยเลยมั้งหรือว่าเข้าเท่าไหร่แหละแต่ว่าเป็นหลักร้อย แบบเตรียมกระสุนก่อน
มันจะมาเว็บไหนนะไอ้พวกหุ่นยนต์ยักษ์อะ
wave ต่อไปเนี่ยแหละ ไม่ใช่แมงมุมยักษ์นะหุ่นยนต์ เอ พี ยู ก็มา wave หน้าหุ่นยนต์ที่มาย่ำกระหม่องเราอะ
ที่ผมหมายถึง
wave หน้า
ไอ้กวนตีนจัดเลย
พี่เอก็เห็นพี่เล่นแบบนี้บ่อยๆอยู่ใช่ไหม ตอนที่พี่ไม่ได้ชวนเนี่ย
ใช่
เองงงไหมว่ามันเป็นแบบอะไร
ตอนแรกก็ไม่ค่อยงงหรอกเพราะว่าเห็นคนไทยเขาก็เล่นกันอยู่แต่ก็เคยเข้ามาเล่นครั้งหนึ่งแล้วเล่นไม่เป็นเลยออกมาเลยแต่พอหลังจากเริ่มเล่นเล่นๆไปเริ่มสนุกแล้วอ่ะ ก็เลยเริ่ม เริ่ม
รู้ใส่ถ้าจะถ้าจะซื้อ skin คือจะเป็นรูปเสื้อ นั่นไงมาแล้วทีถอยเลยนั่น ใช้ อาร์ พี จี ยิงเลยอันนี้เนี่ย คือตายแน่นอนถ้าโดน อาร์พี
อีกแล้ว
จี เนี่ย
มีตัวด้านล่างไหมลองดูกัน มีแล้วหนึ่งตัวทันนะเดี๋ยวผมลงไปชุบ
ชุกเลย พี่กันไว้ให้ อืม
โอเคหมออีกแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ไปชุกเลย คอยกันไว้ให้
มาแล้ว
ความยากไม่แน่นอนมันก็ยากตรงนี้แหละ คือมันจะสุ่ม ถ้าคนมันเยอะเปอร์เซ็นต์มันก็จะเยอะด้วย ถ้าฆ่าคน ถ้าฆ่าเยอะเนี่ย พี่จะอัพ พี่จะอัพ อาร์ พี จี เป็นล่างนั่นก่อน เป็นพลาสมาก่อน มันจะได้ยิงแล้ว ยิง ยิงทันทีเลย กระสุนจะไปทันทีเลย โดยไม่ต้องอันนั้น แต่ว่าถ้าหากว่าอัพไปสี่รูนี่คือการ เอ พี ยู ได้ง่ายเลย แต่ว่าค่ารถถังอาจจะยากหน่อย อ้าว ตายซะงั้น
มีเช็ดกันลอยหลัง
อืม ชุบเลย เองเก็บเอาไว้อัพ เองเก็บเอาไว้อัพ พวก sentry แม่งก็เครื่องฮิวก็ได้ เครื่องฮิวที่เป็นเคลือบโลหะน่ะ ชุบคนได้ตั้งสี่คน
รูปเราไม่ได้อะ
ชุบเราไม่ได้ ถ้าชุบได้นี่ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเพื่อนนั่นแหละ นี่เห็นไหม อันนี้คือธนู อันนี้คือเป็นจากอัปเกรดจากธนูกลายเป็นอะไรนะ กลายเป็นหน้าไม้เนี่ย คือจะสามารถ คือสามารถฮิวคนที่ติดกระดูกหักได้ แล้วก็เมื่อยิงใส่ คนที่เป็นศพหรือว่าคนที่ดาวแม้ก็คนที่ยังมีชีวิตอยู่ คือมันจะวิ่งเร็วขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้
เจ็บ เดี๋ยวจัดเลย
แต่ว่าเล่นแต่เล่นคู่กับสเกลนี่คงยากหน่อยอะ เพราะมันเน้นเคลื่อนที่อยู่แล้ว มันก็เคลื่อนที่เร็วกว่าเดิม มันก็ยิงไม่โดน
จะเป็นเอเคเลย
อืม รอบนี้มี gunner นะ อึด
ผมคิดว่าผมน่าจะอัพดีอะไรวะ อัพอะไรดีจัดการดีไหมวะ
เอาไม่อัพอันนั้นก่อนอะป้อมอะกระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ย
กระสุน
ไปหกสิบสี่
ให้อัพนี้เลย
เติมเติมกระสุนจนหมดแล้วมั้งฮะ อันนี้เหลือร้อย
แป๊บนึงนะพี่
มันมันมันไม่แป๊บแล้วมันเริ่มแล้ว มาตรงไหน โหข้างๆกูเลยข้าง
โอ้ยหนี
ๆอืม เอ พี ยู ข้างล่างมีอยู่หนึ่งตัว
ตรงไหนวะ
มาร์กไว้ให้ละ อืม gunner อยู่ด้านเนี้ย gunner ด้านนู้นก็มี
นี่คืออะไรเนี่ย อยู่เขียว แต่หมอรู้สึกว่าหมอจะเล่นดีฮะ
หมอมันต้องเล่นดีเขาจะเล่นเล่นโอ้โอ้เกือบตายแล้วโอ้
โดนอะไรอ่ะ
เกือบโดนลูกซองเป่าแล้ว มายังไงยังไม่รู้เลยอะ โอ้ใส่หูฟังให้ถูกก่อนจะไม่รู้เสียงเท้าแม่งมีเกี่ยวหรือเปล่าเอ้ยยู เฮ้ย
โอ้โห
โอเคพร้อมบวกละไม่ต้องละ เอา
เออพี่ผมโฆษณาโอ้
เอาสไนก่อนเลยอะเอาถาเจอสไนนี่เอาก่อนเลยอะปืนพี่เห็นละพี่เห็นสไนละ
แสดง้
แต่พี่ก็จะตายแล้ว เรียบร้อยสไนตาย
ตายไปอีกหนึ่ง
ฮะ โอเวอร์ฮิว ลูกซอง
อ่ะ
อ้าวหกศูนย์ดาว เดี๋ยว เดี๋ยวอืมเอามาตะ เออ
ชิว
ถ้าว่าอยู่ไกลๆเนี่ยมันจะฮิวแรงขึ้นถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยถ้าเป็นหน้าไม้อะ
ดีแล้วเนี่ย
เองโดน
ตอนนี้รู้สึกเอ้ย
เองตายอะไรอะกับดักเหรอ
ไม่ตายเพราะลูกซอง
อ๋อตายกับดักนี่ไม่ว่าอะไรหรอกลูกซองก็เหมือนกันนะกับดักมันมองยากอะมันเป็นร่องหนด้วย คือต้องฟังเสียงแม่งอะถ้าได้ยินเสียงตืดแปลว่ามันวางกับดักแล้ว ถ้าได้ยินเสียงแบบเหมือนเสียงแบบอะไรวะเหมือนเสียงอันตรายอะ ตึงตึงตึงอะไรพวกนั้นน่ะนั่นแหละคูเกอร์เข้าใกล้ คูเกอร์อยู่ใกล้ๆ นั่นแหละทำไมศูนย์ได้ยินว่าทำไมพี่ถึงได้รู้ว่าคูเกอร์อยู่ใกล้ๆพี่ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ด้านไหนนะ กับดักเพียบเลยพี่เห็นเลย อืม
นี่คือตีไม่โดนเลยวะ
วาง sentry หรือยังอะ
ยังพี่มันโดนกูดาว
แป๊บฮิวก่อน อ้าวฮิวตายแล้ว ชาแลงโคตรเอาอะ รอบนี้บอสคือตัวอะไร
เฮลิคอปเตอร์ว่ะ
โอ้โหเฮลิคอปเตอร์จริงด้วยโอ้โห
ได้เวลาอัปเกรดป้อมแล้ว
ซื้อที่ซื้อที่ฮิวให้กับตัวเองก่อนเลย เดี๋ยวตายขึ้นมาแล้วเป็นเรื่อง ที่เหลือก็เก็บไว้ซื้อ jetpack เอ พี ยู มีสามตัว Cloaker สี่ตัว
ยิงเลยไหม
skip เลยรอดูเลยว่ามันจะมายังไง ถ้ามันดักหน้าดักหลังคือลงไปข้างล่างเลย อืมข้างล่างจริงด้วย
ว่าจะมาช่วงท้าย
ไม่มันไม่ได้มาช่วงท้ายมาช่วงกลางๆ แม่งเอ้ยเกือบตายแล้วไอ้คนนั้นอ่ะคนนั้นเล่นใหม่มั้งมันไม่รู้ว่า
อีกไหม
เอ พี ยู มันเลือดเท่าไหร่ Cloaker อยู่ใกล้ๆพี่พี่ได้ยิน Cloaker อยู่ตรงเนี้ย มา Ranger มา แม่งเอ้ยเกือบตายแล้ว โยนไปเลยมันโยนได้ไม่ใช่เหรอวะมัน
ว่าลืมลืม
เอา Cloaker ก่อนเอา Cloaker ก่อนเอา
กดตั้งนาน
Cloaker Cloaker อยู่ตรงไหนวะได้ยินเสียง Engineer อยู่ตรงนู้นเอาก่อนเลย รู้แล้วว่า Cloaker มาได้ยังไงมี Engineer เอ พี ยู มาอีกรอบ อ้าวเฮ้ยมึงจะบวกเลยเหรอ
มีเด็กตายอ่ะ
เกมบั๊กที่อะไรวะ
เออ
เอาปืนก่อนเอาปืนก่อนปืน Engineer ก่อนมันชุบไม่ได้ตอนเนี้ย
บอกให้ละ
โอ้ยมา บ้าข้าง
ระเบิดความมัน
ไม่มีใคร ไม่มีใครนะไม่มีใครมาดักกูนะ
โอ้ย
อะไรอะ
โอ้ยแม่งหนักน่าจะหนัก
ชิบหายละไม่มีแต้มชุกละพี่ชุกไม่ได้ละ พี่ชุกไม่ได้ละ ใครใครก็ได้ไปชุกเลยแต่กูไม่ชุกละกูชุกไม่ได้หนีก่อนหนีก่อน หนี ถืออาวุธระยะถืออาวุธระยะประชิดวิ่งหนีเลยอยู่ชิดกำแพงอ่ะอยู่บังกำแพงเอาไว้อ่ะ เส้นแดงๆแหละคือเหมือนมี Cloaker มี Cloaker อยู่ไหนวะ
อะไรดีวะ
โอ้โหแม่งดีเลยจัดเลยโอ้โห ลูกทีมแม่งโคตรควยเลยอะทีม มันมาแล้ว <laughs> น่าจะให้หนีก่อนนั่นเนี่ย
เหลือใครอ่ะ
ตัวโดน Cloaker เตะ ชุบยาก
ไม่ไม่เหลือ
เหลือคนเดียว ตายคือจบ
เออ ถ้าเกิดเป็น spy นี่ คิดในใจเลยว่าเฮ้ยตายแน่นอน
Spy คือล่องหนได้
อ๋อสายนี้
แต่ว่าไม่มีที่ให้ฮิวต้องไปซื้อฮิวเอง มันไม่มีใครเล่นหรอก spy อะเล่นยาก ไม่มีชุบใครไม่ได้ไง โคเกอร์อยู่ตรงเนี้ย อืม นี่ไงเขาอัพมีดสามารถลากมาได้ เฮลิคอปเตอร์มันได้ regen แล้ว มันจะชุบเพื่อนหรือว่ามันจะไปไหนเนี่ย ชุบ medic ก่อน เอา medic ก่อน medic มี medic มีอันนั้น เชี่ย
เอ้ยกูว่า
เร็ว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  หนี
มีเด็กมือแล้ว
อืม ไอพวกนี้หนีเก่งว่ะ แต่ว่าคนนี้แม่งเวลห้าสี่ไม่แปลกเลยแม่งเล่นเก่ง
คนไหนคนที่ใช้อันนั้นน่ะ
คนที่รอดอยู่ตรงนี้เนี่ย
หายไปแล้วหนึ่ง
เยี่ยม มันเหลือแต้มชุบกี่แต้มวะน่ะ ยังเหลืออีกศัตรูอีกยี่สิบเอ็ดตัวเลยนั่นน่ะ
เฮียโดน นิดนี้ ไอไอท่าแบบวงกลมวงกลมนี่คือท่าอะไรวะเนี่ย
ถ้ายิงจะ
ไม่งงเป็นสายฟ้าเลย
ถ้ายิงจรวด ยิงจรวดแบบทันที
ไอแคน
มันจะชุบ medic ก่อนเพื่อมันจะสามารถฮิวคนอื่นได้ ตอนนี้มันเหลือแต้มชุบอันเดียวแล้ว
แต่ตัวสำคัญคือการทุบ
อ้าว ตายไหม มีโล่อมตะอยู่ ชุบได้ถูกคน
ใกล้จะตายแล้วเนี่ย
ชุบได้ engineer ด้วย หมอก็ตายเหี้ย อ้าว เรียบร้อย หมดแต้ม
ทีเนี้ย
เขาหมดแต้มชุบแล้วแบบนั้นน่ะ หมด
คือถูก คนจริงๆอ่ะ
This was why don't you เขามีแต้มชุบไหม หรือว่าหมดแล้ว น่าจะหมดจริงๆแล้วแหละ เขาไม่ได้อัพ รีวายก็เฮียแล้ว รีวาย พี่จำได้ว่ายังมีชิลเลอร์อยู่นะ คือไม่เอาเฮลิคอปเตอร์ก่อนล่ะ
มันกำลังยิงอยู่ แล้วพี่ว่าอะไรไอ้มีแคน
เขาน่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะ เขาบอกว่าอะไร
เหลือหมา
He can cook มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไร เมาส์ค้างอยู่เนี่ย เมาส์ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนเป็น shift lock ตลอด พี่เคยเป็น GOAT แล้วนะในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งอะแบบว่าแบกแบกไอเจ็ดศูนย์แบกคนทั้งเซิร์ฟอะไปถึง wave สิบได้ ไม่รู้ทำได้ไง
เอสสิบนี่คือบอส
wave สิบนี่มีบอสสามตัว มันไม่เหมือน Mastermind นะ Mastermind นี่คือสู้กับบอส player Here my body have to heal if you need มี เอ พี ยู ไม่ใช่ เรียบร้อย
อุ้ย
แตก
แต่บอสแต่ตัวอื่นยัง
นี่แหละสาเหตุที่พี่เล่นคลาสนี้ มันอึด มันกันปืนได้ แต่ว่าเล่นกระสุนยาก
เออเวลาหมายิงนี่คือหมายิงอะไร
ยิงระเบิด มันจะเป็นก้อนๆอยู่เนี่ย แต่ระเบิดวงมันเล็ก มันมองไม่ทันหรอก
นี่นี่นี่ของจริงเลย
Don't play medic is you stupid game อย่าเล่น medic นะ นายมันโง่
ใครอะ
ไม่รู้เขาบอก อย่าไปเล่น medic นะ ถ้าหากว่านายโง่นะ เขาบอกว่า if ด้วย ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ bad นะ ฉันไม่ได้ห่วยนะ เหลืออะไรอะ เหลือแค่พวกนี้ละ
อ่าตัวง่ายๆแล้วตอนนี้แต่เขาน่าจะเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
Really เขาเขาก็นั่งพิมพ์กันอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้ย
เขาเล่นคู่กันไงเขาเล่นดาบปลายปืนกับอันนั้น เขาเล่นดาบปลายปืนกับพวก
โอ้โห
แต่พี่ไม่ค่อยเล่นน่ะ พี่ไม่ค่อยเล่นน่ะ มันเล็งยากเวลา
เล่นยาก
มันต้องเล็งอ่ะ Bro that bro he he is bro
คนนี้ พูดเก่งอะ
he is he is bro มีแต่พี่กับเขาพี่มีแต่พี่ มีมีกับพี่กับพี่แกคนนี้แหละที่เวลเยอะ แต่พี่เวลน้อยกว่าเขาตั้งสิบกว่าเลย Not bad is medic มันไม่ได้แย่นะ medic เนี่ย อืม นายไม่ นายไม่ออกจากโซน นายไม่ออกจากโซนระเบิด เขาถามคนเล่น medic
อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่
อะไร
ตับบอลเนี่ย
อะไร ตัวไหน
ไอ้ที่เขาเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้อะไรไม่รู้
แผ่น teleport ของ Engineer แต่เขาไม่ได้ Engineer ไม่ได้อัพเป็นเวลสาม
ก็เลยกากไปเลย
มันก็ยังเสกลูกน้องได้นะ ลูกน้องในนั้นมีทั้ง Chiller มีทั้ง Saboteur กับ Cloaker อยู่ในนั้นด้วย
ผมจะอัพเอ้าที่อัพอยู่ไหน
มีรถถังแล้วรอบเนี้ย รถถังสองคัน
โอ้โหสงสัยต้องซื้อนะละ
อาร์ พี จี อ่ะพี่กันได้อยู่แล้ว แต่ปัญหาคืออยากรู้ว่าไอตัวแฟนแพลนฟอร์มเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แพลนฟอนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้ามันตั้งป้อมได้คือเวลามันหนียากมากอ่ะ มันจะชุกใครมันยาก โดยเฉพาะคนติดกระดูกหักอ่ะ รอบนี้คุก
กิบเลยนะ
skip เลย รอบนี้ Cloaker ห้าตัวเลยเว้ย ถ้าไปคูณหนึ่งจุดเจ็ดสิบห้าอีกอ่ะ
ดูก่อนว่ามันจะมาทางไหน
เอ พี ยู มาไหมยัง น่าจะมา
มาแล้วด้านล่าง
น่าจะมา turn ต่อไปแล้วก็คนเล่นหมอตายคนเล่นหมอ อ้าวมันตั้งป้อมได้เหรอวะพี่ได้ยินเสียงปืน
โมต้าเหรอ
เออ mortar จริงด้วยเหมือนพี่เห็น rocket โอ้ยฟาดยากจังวะมี Cougar มาแต่ไม่รู้
เออ
Cougar อยู่ด้านไหนละ อันนี้ใครวะ gunner อันนี้ใคร
sniper
sniper อยู่ไหน เห็นแต่รถถังเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ด้านบน
Cloaker อยู่ด้านบน Cloaker อยู่ด้านบน Cloaker อยู่ด้านบน ด้านบนก็เหี้ยละด้านบน โอ้โห ปืนหรือเหี้ยอะไรวะน่ะยิ่งกว่า minigun อีก เสียง Cloaker มาจากไหน อืมเรียบร้อยตาย มันนะไม่ใช่กู
ชุบ medic แต่ medic มีชุบเพราะว่ามีพวก gunner
โอ้โหเยอะจัด เยอะจัดประหลัดบอกกูหนีก่อน โอ้โห sniper ยิงโคตรแรงเลย sniper แหละตัวป่วนอ่ะ ยิงไม่ได้เลย sniper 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 อยู่เนี้ย แต่แม่มุมไอตัวแฟนแฟนฟอสอยู่ตรงไหนเนี่ยแหละ มันเอาอีกแล้วเมาส์เนี่ยมันเอาอีก เอ พี ยู ข้างหลัง เรียบร้อย หกศูนย์แบก
เอาเลย
เออ
ที่มาอะไรไงยังฆ่าตัวตายอยู่
ไม่ไม่ชุบคนหาคนชุบคนให้ได้
ผมผมหมดแล้วอะ
พี่ ชุบ
ว่า เลยเหลือใครอ่ะ
อ่าเหลือใครเหลือไอ้คนเล่นใหม่กำลังโดนเผา
โอ้โหเป็นอมตะ
โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
มันเป็นด่านที่โหดจัดเลย
มันโหดดี